ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงคืนนี้ขอเสนอหมาป่าคุยผีแดงทาบทามมาเลเซียนะ เมื่องานนี้โรม่าได้ติดต่อกับพนักงานของฝั่งแมนยูเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับพนักของไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งเบซิตัสให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกัน โดยฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังเปิดเผยบอกว่า อาร์ เอส โรม่าติดต่อทางด้านของไทเรลมาเลเซียเพื่อเป็นตัวเลือกแบ็กซ้าย ระหว่างการเจรจากับทางด้านของฝั่งแมนยูสำหรับเจดอนซานโชเองนั้น ยังคงไม่ได้รับไฟเขียวจากตัวของเจดอนเองเลย อาร์ เอส โรม่าเองก็ได้แค่เงื่อนไขในการซื้อขายของมาเลเซียเท่านั้น โดยมาเลเซียต้องการจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่เบซิตัสสโมสรในซุปเปอร์ลีกตุรกีก็สนใจแบ็กซ้ายชาวดัชรายนี้เช่นเดียวกันนะ โดยแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เป็นหนึ่งในห้าผู้เล่นที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ร่วมกับซานโช มาคาแบรดฟอร์ด อาเรอันโดกานาโช และก็แอนโทนี เมื่อฤดูกาลที่แล้วแบ็กชาวดัชถูกปล่อยตัวไปให้กับ พี เอส วี ยืมตัวไปใช้งาน ช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว และก็มีส่วนร่วมช่วยทีม คว้าตัวแชมป์เอเดเดวิชีฮอลแลนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร หมาป่าคุยผีแดงในการเช็คทาบทามมาเลเซียนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงงานนี้แฟนผีชัดเจนขีดกากบาทใบหน้ารูปการนาโชในครั้งนี้ เมื่องานนี้เรียกว่าไม่เอาเต็มที่แล้วนะฮะ เมื่อแฟนบอลแมนยูจำนวนหนึ่งแสดงออกถึงความเกลียดชังอาเดอันโดกานาโช หลังจากที่มีการทำลายภาพรูปภาพของปีกทีมชาติอาร์เจนตินโดยแมนยูลงเล่นในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เปิดตารางโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้ต่ออาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยก่อนเกมภาพของการ์นาโชที่ตั้งอยู่นอกสนามได้ถูกทำลายลงไปจากการเปิดเผยของเดลี่เมลสื่อของอังกฤษ โดยแฟนบอลแมนยูเองจำนวนหนึ่งก็ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อการ์นาโช ปีกที่สโมสรปลุกปั้นมาจากทางด้านของฝั่งทีมเยาวชน แต่ว่าตอนนี้หมดแรงจูงใจในการเล่นให้กับต้นสังกัดแล้ว และก็ได้รับการอนุญาตจากสโมสรให้ย้ายทีมได้ ภาพของการ์นาโชถูกขีดเขียนเป็นเครื่องหมายกากบาทบนใบหน้า แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นเรื่องยากหน่อยนะ ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกันอีกครั้ง เหตุเป็นเพราะว่าทัศนคติที่ย่ำแย่ของปีกทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ ระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงช่วงเวลาโพสต์ซีซั่นที่ทวีปเอเชียในครั้งนี้กันอีกด้วย การ์นาโชเองก็ไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเฮดโค้ชโรเบนอามาริมในช่วงปรีซีซั่นและก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมในช่วงเกมแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ง่ายซะแล้ว เพราะเจ้าตัวนั้นปรารถนาที่จะย้ายไปเชลซี แต่ว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีติดปัญหาตรงที่ต้องการผู้เล่นตัวรุกทีมชุดใหญ่ออกไปซะก่อนในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน การ์นาโช ดูแล้วอนาคตไม่แน่นอนซะแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซานโชเดอะฟรีดอมลีลาเยอะโรม่าเบื่อคอยส่อแววใส่เกียร์ถอยนะเมื่องานนี้โรม่าทำท่าว่าจะล้มเลิกความพยายามในการจะคว้าตัวจาดอนซานโชแม้ว่าตกลงกับแมนยูได้แล้วเพจเพราะว่าปีกชาวอังกฤษนั้นขอเวลาตัดสินใจเพิ่มเติมอัลเฟรโด เปดุตรานักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวบอกว่าซานโชเองนั้นขอชะลอการเจรจาในข้อตกลงส่วนตัวกับโรม่าเอาไว้ก่อนหลังจากที่จาโรลอสซี่บรรลุข้อตกลงกับแมนยูได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าซานโชเดอะฟรีดอมนั้นขอเวลาเพิ่มในการพิจารณาข้อเสนอของโรม่าเช่นเดียวกับข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆเพื่อตัดสินใจเลือกทางเลือกที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะให้กับตนเองในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามโรม่าไม่ต้องการจะให้การดำเนินการครั้งนี้ยืดเยื้อไปมากกว่านี้อีกแล้วหลังจากที่สามารถตกลงกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รวมถึงตัวแทนของซานโชเรื่องของค่าธรรมเนียมนายหน้าดังนั้นหากยังคงไม่มีคำตอบในเร็วๆนี้ก็เตรียมที่จะถอนตัวและก็หันไปมองเป้าหมายอื่นแทนในครั้งนี้ทั้งนี้โรม่าน่าจะมุ่งเน้นไปที่การจะคว้าตัวริออนเบรีปีกทีมชาติจาเมกาของแอสตันวิลล่าอย่างเต็มตัวโดยปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจาคาดกันว่าค่าตัวจะจบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันซานโชจอมลีลาจะจบยังไงก็ไม่จบสักทีนะฮะเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้นะผมทางด้านของฝั่งดิมาร์ซิโอเปิดเผยบอกว่า เด เคอา ไม่สนใจจะย้ายกลับผีในครั้งนี้หรอกนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งจานบริกาดิมาซิโอนักข่าวคนดังระบุเลยนะว่าดาบิด เด เคอา ผู้รักษาประตูของฟิออเรนติน่าเองนั้นไม่มีแผนที่จะกลับไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปีศาจแดงเองก็ถูกมองว่ามีปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เรียกว่าเล่นผิดพลาดนะฮะ ส่งผลให้ทีมไปไม่ถึงไหนที่ผ่านมาเองก็มีข่าวได้ว่าสนใจมือกาวชื่อดังทั้งเอเมเรโน มาร์ติเนสและก็จานเวรจิ ดอนนารุมาโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของฝั่งเดอะซันเองสื่อชื่อดังของอังกฤษก็รายงานบอกว่าแมนยูเองนั้นเคยที่จะพิจารณาความเป็นไปได้ในการที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของ เด เค อา กลับมาอยู่กับทีมกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามดิมาซิโอรายงานข่าวว่าตัวของ เด เค อา เองนั้นไม่มีความคิดหรือว่าตั้งใจที่จะย้ายออกจากฟิออเรนติน่าหลังเพิ่งอยู่กับทีมได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวและปัจจุบันก็มีความสุขกับชีวิตที่ดีในถิ่นฟอเรสต์ในครั้งนี้ โดย เด เค อา ค้าแข่งกับแมนยูนานถึง สิบสอง ปีนะฮะในระหว่างช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ลงเฝ้าเสาให้กับทางทีมไปแล้วมากถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า เกม คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ สาม สมัย และก็ยูโรปาลีกรวมคอมมูนิตี้ชิลด์ สาม สมัย คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมมากถึง สาม ครั้ง ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ งานนี้ทางด้านของทางฝั่ง เดเคอา เนี่ยก็ยังคงอาจจะไม่สนใจจะย้ายกลับผีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องหาตัวแทนอื่นทันทีดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคุนญ่า เอเบโม เด่น บายินเดียดับนะ ตัดเกรดแข้งแมนยูพ่ายปืนนัดเมื่อวานนี้ เรียกว่าแมนยูแพ้อาร์เซนอลนะผมกับทางด้านของทีมไปศูนย์ต่อหนึ่งโดยมาติอุสคุนญ่า ไบรอัน เอเบโม ก็โชว์ฟอร์มเด่น ขณะที่อาร์สไตน์บายินเดียทำพลาดหนักจนทีมเสียประตูในนัดเปิดหัวพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มกันที่อันดับคนแรกนะฮะอาร์สไตน์บายินเดีย งานนี้ก็พลาดมหันต์จังหวะตัดบอลลูกเตะมุมจนนำไปสู่การเสียประตู หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ออกแรงอะไรนัก เพราะว่าอาร์เซนอลเน้นตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ได้ไปสี่คะแนนเรนี่โยโร ผลงานโดยรวมถือว่าเล่นได้อย่างมั่นคง แม้ว่าจะมีจังหวะเสียบอลจากความพยายามวางยาวอยู่บ้างเป็นบางครั้ง หลังจากที่ครึ่งหลังก็โยกมาเล่นทางฝั่งซ้าย ถือว่าทำได้ดีนะ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน มัชไทดูริก รับมือช่วยวิกเตอร์โยเคเรสได้อย่างดีเยี่ยม เอาชนะได้ทุกครั้งที่ต้องปะทะกัน สภาพร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่ง จังหวะการสกัดบอลเด็ดขาด แต่ก็แม่นยำ ช่วยเซฟลูกยิงของบุกาโยซาก้า ไม่ให้ทีมเสียประตูที่สองได้ไป แปด คะแนน รุกชอ จัดการบูโคโยซาก้าแบบอยู่หมัด มีอิสระในการเติมเกมรุกทางริมเส้น ร่วมกับเดอกูแล้ว การเล่นเกมรับนั้นเหนียวแน่นมากขึ้น เจ็ด คะแนน ติโก้ดาโรดพยายามเล่นแบบปลอดภัยเอาไว้ก่อน ไม่กล้าขึ้นไปเติมเกมบุกมากมายนัก หาวันที่ว่างได้ดี แต่ว่าจังหวะสุดท้าย ดันเปิดบอลไม่แม่นยำ ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน แพทริกเดอกู ขยันวิ่งเติมเกมรุกขณะเดียวกันยังคงเล่นเกมรับได้ดี และก็มีโอกาสทะลุขึ้นไปยิงประตู โชคร้ายบอลชนเสา จุดเด่นคือพละกำลังในการเล่นสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือความนิ่ง และการเปิดบอลในครั้งนี้ได้ไป หก คะแนน กาซิมิโล แม้ว่าจะไม่ค่อยมีความเร็ว แต่ว่าความฉลาดในการเล่นช่วยทดแทนได้ เก็บบอลได้อย่างเหนียวแน่น จังหวะการจ่ายบอลที่แม่นยำ ได้ไป หก คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดส ฟอร์มยังไม่ค่อยโดดเด่นมากมายนักจังหวะการสร้างสรรค์เกมก็ยังคงทำได้ดี แต่มักจะทำผิดพลาดนิดๆหน่อยในพื้นที่อันตรายอีกครั้ง ได้ไป หก คะแนน ไบรอัน เอเบโม ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมาก ความเร็วและความแข็งแกร่งทำให้แนวรับอาร์เซนอลต้องปั่นป่วน มีโอกาสมงทำประตู แต่ว่าโดนดาบิดวารายาเซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ทุกครั้งที่ได้บอลแมนยูมีลุ้นตลอดนะ ได้ไป แปดจุดห้า คะแนน เมสันเมาส์มีส่วนกับเกมพอสมควรในครึ่งแรก พยายามวิ่งไล่กดดันคู่แข่งตลอดมีโอกาสบ้างแต่ว่าขาดความแม่นยำในครั้งนี้ได้ไป หก คะแนน มาติอุส คุนญ่าช่วงต้นเกมอาจจะดูเงียบไปบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นก็โชว์ทีเด็ดอย่างต่อเนื่องทั้งการยิงประตูและก็การกระชากเดี่ยวหลุดเข้าไปตะบันทั้งสองจังหวะติดเซฟรายาเนียสร่างกายแข็งแกร่งว่องไวเล่นงานรับปืนใหญ่ได้ทุกครั้ง งานนี้ได้ไป แปด คะแนนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่ทุกคนนั้นทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะแค่พลาดไปนิดเดียวแล้วก็เสียประตูทันทีลูกที่แมนยูนั้นรู้ดีว่าเป็นจุดอ่อนต้องแก้ไขให้ดีนะครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ